ครับวันนี้เราจะมาทำ มาม่าเกาหลีกินกับน้ำพริกปลาอินทรีปูม้านึ่งแล้วก็น้ำพริกไข่ปูกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เราเอาเส้นเนี่ยไปลวก ครับลวก จะได้เส้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้น ก็เอาเครื่องปรุงใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้ย ใส่ลงไปให้หมด แปดห่อ มาม่าเกาหลีแปดห่อ ใส่ลงไปเลย เป็นซอส จากโคเรีย บอกไว้เลย มื้อนี้ใครเห็นตอนดึกๆนี่ มาม่าเกาหลีนะครับขึ้นชื่อเรื่อง ความเผ็ดจัดจ้านนะครับ หลายคนที่เคยกินนะครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า ถ้ากินกับเมนูอะไรแล้วอร่อยเนี่ยบอกมาได้เลย ตัวนะครับใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะฮะมาคลุกกันนะครับ ให้ซอสมาม่าเกาหลีกับเส้นนะครับ คลุกเข้ากัน บอกเลยว่ากลิ่นดีมาก อืม เส้นมันหนึบหนับ ดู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  โอ้โห โอเคนะครับทุกคน มาม่าที่คลุกกับ ซอสเสร็จแล้วนะครับใส่ลงไปในถาดนะฮะ โอ้โหดู ความนิ่มความเด้งดึงความดึบของเส้น กวาดให้หมด มากินกันเลยนะฮะอันนี้คือมาม่าเกาหลีเมื่อกี้นะครับที่เราคลุกกันกับเครื่อง นะครับนี่แล้วก็ผมจะลองกินกับ น้ำพริกปลาอินทรีก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะโรยลงไปด้านบนนะครับ โอ้ย ไอ ใส่ลงไป ดูทุกคนนี่ครับเนื้อปลาอินทรีล้นๆเลยนะครับ นี่ใส่ลงไป เผ็ดมาก ตามด้วยไข่ยางมะตูมนะฮะ เอาช้อนงัดลงไป ด้านบนนะครับ โอ้โห ช่ำๆ กับเส้นน้ำพริก บิสมิลลาห์ อืม เด็ดมาก น้ำไข่ ดู เผ็ดมากครับ อืม ผมเก็บปูม้า ดูครับเนื้อปูม้าแน่นๆ ก็ใส่ลงไป โอ้เผ็ด ตัว อืม อืม ทำไมเมนูนึงฮะจะเป็นน้ำพริกปูม้านะครับ ราดลงไปนะฮะ เป็นไข่ปูม้าล้วนๆนะครับทุกคนเดี๋ยวไปให้ดู อืม ดู ไข่ปูนะครับ นี่ดู ครับแล้วก็ราดลงไป ครับเนื้อปูน้ำพริกปลาอินทรีน้ำพริกไข่ปูแล้วก็มาม่าเกาหลี อืม นี่ครับ ปูม้าครับน้ำพริกไข่ปู